สวัสดีครับ ยี่สิบแยกเก้า ทีวี นะครับ วันนี้ได้หมูลูกกาดมาครับเนี่ย วันนี้อยากกินหมูย่างเนาะ มีไส้ มีสันคอแล้วก็สามจั้น เดี๋ยวนี้เราจะย่างรวมเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปล่างหมูกันกันเนาะ หลังจากหมักหมูเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหมูไปแช่ในตู้เย็นครับ เดี๋ยวรอเชฟเป็ดมาย่างครับ หน้าตาจะเป็นจะได้เนาะ เดี๋ยวเรามาพอกันครับ น่ากินขนาดครับ สวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับ วันนี้มากินปิ้งจีนแล้วกันเนาะ ยาปิ้งจีน
มักมาตั้งแต่บะแรงแล้ว บ่ได้ย่างตั้งแต่เดียว
อือ
อ้าวโถ่ ว้าว รอเชฟเป็ดมาย่างเลยนี่ สุดยอดแต่ วันนี้กินดึกมาแล้วเนาะ
อืม
วันนี้ใส่ข้าวบะต้มเนาะ
อืม
ย่างอีไปเลย บอกบอกไว้เนาะ
อืมจะได้เห็นรสชาติเหมือนกันเนาะ
อืม วันนี้มักไปประมาณสามชั่วโมงแล้วเนี่ย
เอี้ยวก่อนเดี๋ยวมันจะ อันนี้บ่ทัน
นี่นะครับ มักไปประมาณสามชั่วโมง สี่ปะกะมักแต่ห้าโมง ตอนนี้สี่สามทุ่ม กำลังหาได้ย่าง รอเชฟเป็ดไงเชฟเป็ดรับเนี่ย พอบอลบ่ม่วนกะ
อืม ร่างกายอ่อนเพลียตรงนี้
อืมใช้แรงงานหนัก
ทำงานเนาะ
โอ้โหพอได้ครับ หอมขนาดเนาะ
อืม
หอมแตะๆหอมแตะๆ ก็ย่างไปเรื่อยๆเนาะ
อืมก่อยย่างก่อย
อืมก็
ปิ้นไปเรื่อยๆเนาะ
ปีนเหมือนมันไหม้ บ่ได้จะได้ลาบพวกนี้ฮะ สักสองสามวันเนาะลาบเนาะ
อืมสองวันก็หลับไปแล้ว
อืม มีเวลาไปเลย
จิ้ม
การลาบนี่ต้องยกในเชฟเป็ดแล้ว พอดีเป็นล้ำ ดีเป็นต้มคนเดียวล้ำขนาด มีไข่สู้ได้อ่ะ ผมสุรสนักไหมกะ
อืม สูตรลับเนาะขอตอนปรุงบ่เพิ่งไปหั่นนะ
อ๋อสุดลับ ลักใส่เอาก้า
อืม ตอนต้มมันก็ลักแซวมาบ่เพิ่งเขาหั่นเนาะ
เดี๋ยวนี้เรามีพักกับ พักกับเขากันนักอยู่นะ มีกะหล่ำด้วย พักกับเขากะหลายหมูเขากะหลาย จะเป็นยังไงเนาะ อยู่ใกล้กับห้อนเบ้ย ห้อนขนาดเนาะ
ไฟแห้งเนาะ
อืมไฟแห้ง โอ้ ถ่ายมาได้ถ่ายมาได้เลยจะไม่ เดี๋ยวก็เอาตั้งหนังลงเนาะ ฝาบฝาบฝาบ ดึงหอมด้วยนะ จิ้มมาก่อนเนาะเอาน้ำจิ้มบ่เอาน้ำจิ้มนะ โอ้ลงชุดใหม่แล้วครับผม โอ้เต็มเตาเต็มเตา กินสองคนนี่จะเสี่ยงกันเนี่ยวันนี้ฮะ
ก็ว่าหนักขนาด
แต่ก็โลเดียวเองนะ หมดเนี่ยโลเดียว
ได้หลายกินงาม
อืม
ไส้กับงาม
ตอนไปซื้อเปิ่นนี่เจาะพอนะว่าไส้หวานไส้ขมอ่ะ
อืมจ้าหน่อยดี
อืม
มา ไปซื้อล้ำ
นี่นี่หาไปซื้อบ้านเฮาหาโดนจุอันนี้ขนาดบ้านเฮาจึงหายตั้งแต่นะ กาบ้านป้องอ่ะ ป้องสั้นอ่ะ <laughs> เอามาย่างขมว่ะ เดี๋ยวมานั่งกินกันเนาะโอ้ยจะเป็นจะได้เนาะ
เดี๋ยวมานั่งกินกันจะกำก่อนนอ
นึ่งเข้าไว้แล้วห้อม นึ่งเสี่ยงกันนะเข้า
อืม
เออ มันนักลำได้ คือเตยคิงนึ่งประมาณตัวใด
มันครึ่งโล
อ๋อ
ลาบหนึ่งนะ
เออเออ
เจ้าก็ลืมบอก
แต่ย่างไปเรื่อยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปชวนหิวเลยนะบะมีอย่างเละบะมี
อืม
ไอ้ต้มบะมีปรุงอย่างสักอย่างเขามักเรียบร้อยกับมาย่างอย่างเดียว คลิปส่วนใหญ่ก็ยังเห็นเป็นการย่างเนี่ย
ผมมักย่างเนาะ
เออมักย่างมักย่าง เอาละครับ ไปย่างไปย่างขายนี่สบายๆเนี่ยแต่มูจะได้กำไรก็ ถ้ามักอย่างเขานี่ไข่ไปได้กำไรก็
อืม
จัดนักจัดเต็มขนาด เทียบเป็ดกับห้อนขนาดละ <laughs> เชฟเป็ดบอกเอากูมาทำอะไร ได้เวลาซอยครับผม
ว้าวเดี๋ยวก่อนชุกแล้ววะ ลองมาลอง กำลังมีเดียมเกียมเลย อืมจัดว่า
อ่าซุกทั่วถึงเนาะ
อืม
โอ้
มอยอยู่
เมาเมาเมา สีทานหนุ่มที่ขนาดเนาะ
อืม ถ้านุ่มแต่ เออ ใส่ มันกำลังงามนะใส่
ใส่งามแต่นี่ หูมันจะเหนียวกันเนาะว่าเราไม่ได้ต้มเนาะ
อืม ลองรุ่นกันพอ เหมือนหน้าเหนียวนะ
พอจากทรงแล้วเนาะ
อืม ก็ช่วงการปาดทำบ่บ่เหนียวบ่เหนียว
ทรงการเกี่ยวแล้ว
เดี๋ยวก็ไปลองรุ่นกันพร้อมกัน
โอ้โห สุดยอดอีดี โหนะครับ ว้าว มือย่างกับมือปาด มือปาดอย่างปาดเหงือ
อืม นาที
<laughs> ห่อนกันนะ
นาทีนี้ต้องปาดเหงื่อละห้อนขนาด
ล้มมันมีเลยเนาะ ปาดเลยปาดให้เสี่ยง ถ้าไปกินร้านนี้มีหลายร้อยอ่ะบอกไปเลย แน่นอนจริงๆ หลังจากย่างเรียบร้อยนะครับ โอ้โหเตอะ บ่หัวจีนกับพักอันไหนนักละกันด้วยเนี่ย ข้าวนึ่งเรียบร้อย เชฟเป็ดแป้งน้ำจิ้มเรียบร้อย พร้อมขึ้นโต๊ะได้ไหมครับ
อืม มา
ไป
เดี๋ยวเข้าด้วยกัน
นั่งกินด้วยกันครับผม มาเด้อ มานะครับผมมากินด้วยกันครับ
มากินข้าวด้วยกันครับ
ข้าวห่อนข้าวห่อน
ตัวห้อนก็นอนเดี๋ยวเข้าหน่อย
เออใส่จานไปก่อนก็ได้ โอ้ โห
เข้าห้อน
อย่างก่อนนี้นี่ กำแรกครับผม อืม
เดี๋ยวได้ก่อน
น้ำจิ้มหมูมะ
เออ อืม
อ๋อ
เนาะ
อืม ไส้ครับ อืม ผักคือแบบเออ
คือตะพักหน่อยบ่
อืม
เป็นได้ใส่
เหนียวอยู่หน่อย แบบ นี่ไม่ได้เกี่ยววะ ว่าอยู่
อืม อืม
มันก็อย่างยุดปกติอ่ะ เดี๋ยวมียศเสริมปะ
มี เอากลับบ้าน
กลับบ้านอย่างเดียว อืมอืม จิ้มกับหม้อกันนะวะ เสือแดง
ไม่กิน เออกินที่เข้าคนนี้
เสือแดงติดรอคอย กินเป็นขันโตกเลยบะเนาะ
อืม
ลำทอยนี่จะกินข้าวกันครับ ลำตอนแรกๆมันจะเป็นแบบมันสาบหน่อยนะ ร่างมันก็หาย มันเขียวกระลำนะ มันก็จะมาห้องมันเขียวก็จะ ไม่กินกัน
เข้าห้อง
อากาศก็ร้อน
ก้อนน้ำพุก็ได้ห้อง
นี่อย่างเดียวอะ เดี๋ยวต้ม ถ้าต้มนี่ ไหว
ฮ้อนเกิน